อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์ใครมีเงินฝากธกส.ไม่ต้องรีบถอนนะครับดิจิทัลวอลเล็ต 172,300 ล้านจากธกส.นั้นยากมากยกเว้นแต่คณะกรรมการอยากจะย้ายบ้านพรบธกส.2509 มาตรา 9 เขียนวัตถุประสงค์ไว้อย่างชัดเจนว่าข้อที่ 1 ให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกรไม่ใช่ครอบครัวของเกษตรกรแม้จะมีคำว่าครอบครัวเกษตรกรในข้อคอและข้องอแต่การให้ต้องให้ต่อเกษตรกรตามข้อที่ 1ข้อที่ 2 ตัวเลขเกษตรกร 17.23 ล้านคนจึงเป็นตัวเลขยกเมฆเอาครอบครัวเกษตรกรที่ไม่รู้ชัดเจนว่ามีอีกกี่คนทำอาชีพอะไรร่ำรวยแค่ไหนแล้วมารวมให้ถึง 17.23 ล้านคนทั้งที่เกษตรกรที่จดทะเบียนกับกระทรวงเกษตรมีเพียงแค่ 8.9 ล้านคน ข้อ 3 ยังไม่นับมาตรา 10 ของพรบธกส.ที่ให้อำนาจกระทำกิจการต่างๆในฐานะธนาคารรวม 17 อย่างเช่นให้กู้รับฝากขายตั๋วเงินและอื่นๆที่อ่าน 10 รอบแล้วไม่เจอคำว่าแจกเงินหรือให้รัฐบาลยืมเงินไปแจกข้อที่ 4 ดังนั้นพิจารณาจากกฎหมายอย่างไรก็เอาเงินธกส.ไปสนับสนุนเงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้นะครับยกเว้นคณะกรรมการธกส.จะลงมติให้โดยเสี่ยงติดคุกข้อ 5 แต่ได้ข่าวจะมีการปรับครม.เปลี่ยนรัฐมนตรีคลังที่มีตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการธกส.ใหม่นี่หรือรู้ตัวเลยว่าจะเปลี่ยนคนติดคุก
ต้อง 10,000 แล้วครับยกให้เจ้าสัวไปเลยพี่กุหลาบบอกมึงจะมาแปลงกันทำไมวันนี้นะครับคือ ไม่ได้ขัดขวางนะเว้ย ถ้ามันทำเพื่อประชาชนนะคือเราก็อยากให้ประชาชนอยู่แล้วแหละเพราะมันเป็นภาษีประชาชนแต่ บางสิ่งบางอย่างแม่งรับยากจริงๆนะเว้ย กับความคิดที่ต้องมานั่งหาเหวเห่าหอนอยู่เนี่ย <laughs> วิพากษ์วิจารณ์อยู่เนี่ย คือเอ้าอย่างยกตัวอย่างเงี้ยคุณ ไอ้ซูเปอร์แอปเนี่ย คุณรู้ป่ะ ว่าต้องใช้ภาษีประชาชนเท่าไหร่ไอ้ซูเปอร์แอปเนี่ยทำแอปขึ้นมาใหม่เนี่ย คือจริงๆถ้าแอปเดิมเราคนละครึ่งเราไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย คือมันจ่ายไปแล้วถูกไหมมันได้มาแล้วมันเป็น license แล้วมันเป็นแอปของรัฐบาลแล้วไม่ต้องจ่ายเงินซ้ำแล้ว แต่พอเสร็จปุ๊บบอกว่าจะกู้เว้ยไอ้บอกว่าไม่กู้เว้ยดึงงบประมาณคุณรู้เปล่าไอ้ซูเปอร์แอปเนี่ยต้องไปจ้างอะนะครับโปรแกรมเมอร์ แล้วลูกหลานใครว่าโปรแกรมเมอร์120 ล้านนะครับ เขียนแอปซูเปอร์แอปที่เราจะเอามาใช้ปรับปรุงกันอยู่เนี่ย120 ล้านนะครับไม่ได้10 ล้านนะ ไม่ได้ล้านเดียวนะครับจริงๆมันไม่ถึงหรอกคุณแค่แมงกระดิกนิดเดียวได้120 ล้าน ผมถามว่าลูกใครหลานใครวะรับเขียนโปรแกรมซูเปอร์แอปเนี่ย งบภาษีมหาศาลนะครับ120 ล้านมึงใช้เนี่ยโอ้โห หลายคนประชาชนวิพากษ์วิจารณ์นี่มึงกะเข้ามาเป็นรัฐบาลที่ใช้ภาษีประชาชนอย่างเดียวเลยใช่ไหม ไอ้ชิบหายมึงช่วยประหยัดหน่อยได้ไหมมึงเอาคนละครึ่งก็ได้แล้วไปปรับปรุงพัฒนาโปรแกรมก็ได้ให้มันครอบคลุมเพราะมันจดมาแล้วเสียไปก็ตั้งหลายล้านแล้วถูกไหมนี่ไม่กูมีตังมีปัญหาอะไรไหมนี่งบภาษีประชาชน120 ล้านมันจิ๊บจิ๊บ <laughs> มีใครกล้าค้านอีกไหมเอาไอ้ชิบหายเขียนโปรแกรม super app เนี่ยนะ super app เนี่ย120 ล้านเนี่ยโดยประมาณนะครับ ผมถามว่า เงินคุณหรือเปล่าเงินรัฐบาลหรือเปล่าเงินเศรษฐาหรือเปล่าเงินคุณทักษิณป่ะเงินใครหรือเปล่าไม่ใช่นี่คือภาษีประชาชนคำถามบอกมึงมาเพื่อใช้ภาษีประชาชนอย่างเดียวมึงใช้ อย่างเดียว นะครับ อ้าวแล้วไม่ชิปเหรอก็ชิปนะชิปแล้วชิปหาย <laughs> รู้ชิปหายใครชิปหายประเทศด้วย มันไม่ได้คุณเศรษฐาชิปหายเนี่ย นะไม่ได้รัฐบาลชิปหายเนี่ย ถูกไหมมันก็มีประมาณนี้แหละ ประชาชนก็อุทานกันมันชิบหายไหม หรือมันเจ๊งไหมอ่ะเจ๊งอ่ะ คุณเดี๋ยวนะ ดูไม่ทัน พี่วารุณีบอกพูดจาดีๆเดี๋ยวขอโทษครับพี่วารุณีครับมันเจ๊งกันแล้วกันพี่วารุณีนะมันเจ๊งมันเจ๊ง นะครับ มันเจ๊ง เพราะแค่เขียนแอปเนี่ย120 ล้าน แล้วคุณอย่าลืมนะ คือปกติแจกเงินสดเนี่ยคุณล็อกเป้าก็ได้ ถูกไหมไม่จำเป็นต้องแจกเป็นเงินดิจิตอลคุณล็อกเป้าว่า 10,000 บาทเนี่ยนะ คุณต้องเอาไปซื้อแค่ร้านโชห่วยเท่านั้น นะ ล็อกเป้า นะครับ ต้องเอาไปซื้อ แล้วไอ้เงินที่สแกนจากเอาสมมุติได้เป็นกระเป๋าตังค์ เงินมาอยู่ในกระเป๋าตังค์และเราคนละครึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเงินเนี้ยเงินสดสามารถสแกนอะไรได้เนี่ยหรือจ่ายหรือโอนมาเป็นเงินสดเนี่ยล็อกเป้าไป ถูกไหม ให้ใช้เฉพาะร้านโชห่วยไม่จำเป็นต้องออกเป็นเงินดิจิตอล ปัญหามันคือต้องใช้ในเขตแถวแถวบ้านเท่านั้นแล้วทีนี้เอาแล้วถ้าร้านค้าอยู่กรุงเทพร้านค้าอยู่เชียงใหม่แล้วเอาสแกน QR code แล้วสแกนเสร็จปุ๊บไปจ่ายที่เชียงใหม่ได้ไหม อย่างเงี้ยคุณจะล็อกยังไงอ่ะ ผมยังงงนะครับใช้วิธีการสแกนจ่าย สแกนจ่ายผ่านแอปซูเปอร์แอป120 ล้านเนี่ย สแกนจ่ายผมถามว่าแล้วเดี๋ยวนี้สแกนจ่ายได้ทั่วโลกสแกนจ่ายได้ทั่วประเทศคุณจะล็อกเขตพื้นที่ภายในตำบลคุณได้ยังไง ซูเปอร์แอปจะฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอหรือยังไงหรือมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยเหรอคุณฮะแอปที่พัฒนามา120ล้านเนี่ยผมถามว่าวันนี้ให้สแกนจ่ายคุณบอกว่าสแกนจ่ายแค่ในหมู่บ้านผมว่าถ้าเอา QR code สแกนจ่ายที่ไหนก็ได้ไหม แล้วรัฐบาลจะควบคุมยังไงคุณอย่าพูดหล่อๆเลยว่าตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่นะมันสามารถล็อกเป้าได้นะว่าสแกนที่กรุงเทพสแกนให้เจ้าสัวที่ร้านโชห่วยแต่ผมถามจริงๆเถอะไอ้เงินเป็นแสนล้านน่ะสมมุติสแกนที่เชียงใหม่แสนล้าน นะจ่ายที่เชียงใหม่แสนล้าน และบริษัทเจ้าสัวเนี่ยบริษัท ออฟฟิศใหญ่มันอยู่ที่กรุงเทพไอ้เงินแสนล้านเนี่ยจากเชียงใหม่เนี่ย มันจะวิ่งเข้ากรุงเทพทันทีนะ เพราะนะครับสำนักงานใหญ่ของร้านโชห่วยมันอยู่กรุงเทพ ผมถามว่าแล้วมันกระจาย เงินไปทั่วประเทศยังไงวะเพราะสุดท้ายเงินแสนล้านอ่ะภาคเหนือแสนล้านภาคใต้แสนล้านภาคกลางแสนล้านเข้ากระเป๋าเจ้าสัวหมดเลยแล้วเจ้าสัวอยู่ที่กรุงเทพเงินแสนล้านมันก็วิ่งมาที่กรุงเทพอย่างเดียวกระจายตรงไหนครับนั่นอ่ะ มันกระจายตรงไหนนะแต่แวตแน่นอน เจ้าสัวเนี่ยมันก็เจียดแวต 7% ให้รัฐบาลแล้วมันเป็นการนะครับกระจายเงินกระจายเศรษฐกิจกระจายเม็ดเงินตรงไหนวะในเมื่อมึงสแกนมาทั่วประเทศแต่สุดท้าย500,000 ล้านก็มารวมอยู่ที่กรุงเทพที่เดียวเนี่ย ผมถามจริงๆอ่ะ มารวมอยู่ในกระเป๋าเจ้าสัวคนเดียวเนี่ย ผมถามว่า มันกระจายตรงไหนวะเอาร้านลูกชิ้นเนี่ย ผมถามจริง ร้านลูกชิ้นเนี่ย คุณไปจดภาษีด้วยไหม คุณไปจดแวตเข้าโครงการได้ไหมก็ไม่ได้นะครับ ซื้อลูกกินลูกชิ้น5 บาทกูต้องไปยุ่งยากไปจดแวต แล้วเอาเงินดิจิตอล5 บาท นะใช้ก็ไม่ได้ต้องเอาไปซื้อของในห้างก่อนเอาไปอุดหนุนนายทุนก่อนนะให้มันหมุนสักรอบสองรอบก่อนกูถึงจะได้ตังค์ไอ้ชิบหาย5 บาทเนี่ยผมถามว่าใครมันจะซื้อวะ มันจะกินลูกชิ้นกูยังยากยังเย็นเลยจะกินลูกชิ้นเนี่ย ข้างหน้าปากซอยอ่ะไม้หนึ่ง5 บาทมันยังยากเลย ผมถามว่ามึงทำให้ยากทำไมก่อน เงิน 10,000 บาทดิจิตอล500,000 ล้านเอาไปแปลง กู้มาเป็นเงินสดนะเว้ยพี่น้องกู้เงินสด เอาไปแปลงเป็นเงินดิจิตอล500,000 ล้านเสียค่าแปลง 3% 3% ของ500,000 ล้านเป็นกี่หมื่นล้านครับพี่น้องครับช่วยคิดหน่อย นะอันนี้คือแปลงเอาเงินสดมึงกู้เงินสดความฉลาดก็คือเอาไปแปลงเป็นเงินดิจิตอลพอแปลงเนี่ยต้องเสียค่าแปลง 3% เป็นเงินดิจิตอล หลักหมื่นล้านเสียแล้วนะหมื่นล้านนะคุณหลายหมื่นล้านนะ ถูกไหมเอ้าพอเป็นเงินดิจิตอลเอาเงินดิจิตอลนะ เข้ากระเป๋าเจ้าสัวเป็นเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บ นะครับ เสียค่าแปลงกลับ ให้เจ้าสัวมาเป็นเงินบาทมาเป็นเงินสดให้เจ้าสัวอีก 3% กี่หมื่นล้านแล้วครับ เสียค่าทำแอปอีก120 ล้านบาทครับพี่น้องแล้วนี่คือมึงจะทำให้ยุ่งยากทำไมก่อนประชาชนก็ใช้ยากถูกไหม บ่นกันระนาวแล้วครับ คุณจะกระจายเม็ดเงินให้ทั่วถึงทุกจังหวัด แต่500,000 ล้านสุดท้ายเข้ากระเป๋าเจ้าสัวที่กรุงเทพ500,000 ล้านมันก็วิ่งมาที่กรุงเทพเพียงที่เดียวก็คือ500,000 ล้าน กระจายตรงไหนนี่ผมถามว่ากระจายตรงไหนก่อน กระจายตรงไหนอะตอบหน่อยได้ไหมครับกระจายตรงไหนคุณนึกภาพตามผมไม่ทันนะ กระจายตรงไหน กระจายตรงไหน กระจายไหมต้องถามว่ากระจายไหม กระจายหรือเปล่าสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกระจายไหมครับ เอาเงินเข้าจะถ้าเงินเข้าร้านค้าในแต่ละจังหวัดมันหมุนอยู่ในร้านค้าแต่ละจังหวัดนะไม่ใช่เป็นร้านโชห่วยสาขาของเจ้าสัวนะผมไม่เถียงอันนั้นกระจายแน่นอนครับ ผมไม่เถียงนะอันนั้นคือกระจายแน่นอนแต่คุณลองนึกสภาพสิครับ นะครับแต่ละร้านโชห่วยมีสาขาหมื่นกว่าสาขาอย่างเงี้ย 8,000 สาขาอย่างเงี้ย ผมถามว่าสุดท้ายนะกระเป๋าเงิน500,000 ล้านมันตกอยู่ในกระเป๋าใคร อยากรู้แค่นี้เอาตอบได้ไหมล่ะ ตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ล่ะสิตอบได้ไหม ไม่รู้อีกแล้ว คุณอรพินบอกเจ้าสัวรับแบบจุกๆจริงๆนะคนประชาชนพูดกันให้แซ่ดเนี่ยมันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะ ถูกไหมประชาชนเขารู้กันหมดแล้ว นะยังบอกว่าเนี่ยแปลงเป็นเงินดิจิตอลมันจะกระจายเม็ดเงินกระจายตรงไหนสุดท้ายมันวิ่งมาที่กรุงเทพ500,000 ล้านเนี่ย มาเข้ากระเป๋าเจ้าสัวแค่เจ้าเดียวเจ้าสองเจ้าสามเจ้าเนี่ยผมถามว่ามันช่วยเศรษฐกิจตรงไหนก่อน มันไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจมันช่วยเจ้าสัว ประชาชนบอกมันช่วยเจ้าสัว เดี๋ยวมันก็ออกกฎซื้อได้วันละ5วันนี้ครับพี่น้องเขาบอกว่าเงิน 10,000 บาทดิจิตอลเนี่ยภายใน6 เดือนถ้าไม่ใช้ก็คืนครับ นะครับคืนนะครับเขาก็ริบคืนนะครับ6 เดือนไม่ใช้เนี่ย นะครับทีนี้สื่อบางสื่อเว้ย นี่แลกเปลี่ยนจริงๆนะ ใครเบื่อฟังก็ไม่เป็นไรใครอยากฟังอยากรู้ข้อมูลลึกๆมานั่งคุยกัน สื่อก็ไปถามเผ่าภูมินะเลขานุการรัฐมนตรีคลังอะไรสักอย่างนะเผ่าภูมิอ่ะ ถามว่าเอ้าแล้วเด็กอายุ16เนี่ยมันมีวุฒิภาวะในการใช้เงินหมื่นมากพอเหรอเด็กมันยังไม่ทำงานเลยนะมันยังม.4 อยู่เลยนะม.3 ม.4 15มันจะมีวุฒิภาวะเอาเงินหมื่นไปใช้คือเด็ก ใช้เงิน 10,000 ใช้อะไรก่อนคุณผมถามแค่นี้ใช้อะไรก่อน เด็ก 10,000 เด็กอายุ16 10,000 บาททำไมถึงต้องแจกอายุ16เผ่าภูมิก็บอกว่า ตามกระบวนการความคิดตกผลึกของเพื่อไทยก็คิดมาดีอยู่แล้ว นะครับ คิดมาดีอยู่แล้วว่าเด็กอายุ16นั้นมีวุฒิภาวะในการใช้เงินสูง สามารถไตร่ตรองได้ว่าอะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้โอ้โหที่ เผ่าภูมิเขาตอบสื่ออย่างนี้นะผมมีความรู้สึกว่ามึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอชิบหาย เด็กอายุ16เนี่ยนะ จะมีวุฒิภาวะกำเงินหมื่นซึ่งไม่เคยกำเงินเยอะที่สุดในชีวิตเงินหมื่นมาถามว่าเฮ้ยมีวุฒิภาวะใช้ยังไงอ่ะ คุณเอาอะไรคิดก่อน หาเสียงเพราะเด็กอายุ16อีก3ปีจะอายุ18ใช่ไหมหลายคนบอกแก ถูกไหม คือสื่อเขาจี้ไปเลยนะว่าทำไมถึงต้องแจกเด็กอายุ16เผ่าภูมิก็พูดผมก็ตกใจ ก็พูดว่าเพื่อไทยคิดมาดีแล้ว ว่า อายุ16เนี่ยเยาวชนเนี่ยเป็นล้านล้านเนี่ย คือมีวุฒิภาวะในการใช้เงินอยู่แล้วนี่คือความคิดของเพื่อไทย กูอยากจะบ้าตายแล้วเด็กอายุ16 10,000 บาทเนี่ยซื้อได้เฉพาะร้านโชห่วยนะครับ ผมว่านะครับเด็กอายุ16เนี่ยคงไปซื้อมาม่ากินกันขี้แตกขี้แตน นะครับ10,000 บาทมึงซื้อหมดไหม มึงซื้อตรงไหนได้คือมันแจกเหลือความจำเป็นน่ะคุณนึกภาพออกไหม พ่อก็ได้10,000แม่ก็ได้10,000ลูกได้หมื่นลูกได้หมื่นซื้อแต่ร้านโชห่วยหน้าเนี่ยจะเป็นร้านโชห่วยอยู่แล้วเนี่ยมันซื้ออย่างอื่นไม่ได้ เอาไปหมุนอย่างอื่นไม่ได้ครับเพราะไม่เข้าระบบนี่เผ่าภูมิก็บอกนะเอาไปหมุนอย่างอื่นไม่ได้ครับเพราะไม่เข้าระบบ ห้องอะไม่เข้าระบบคืออะไรก่อน ฮะ ตายโหงตายหาเลยทีนี้เอาไป ซื้ออย่างอื่นไม่ได้จ่ายค่าน้ำมันจ่ายค่าไฟไม่ได้จ่ายค่าบัตรเครดิตจ่ายค่าหนี้สินไม่ได้จ่ายค่าเทอมไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้ ลูกก็ได้10,000นะครับก็ต้องเข้าร้านโชห่วยลูกมี3คน 30,000 ก็ต้องเข้าร้านโชห่วย 30,000 นะคุณกูไม่อยากซื้อแล้วกูซื้อของกินกูเข้าโชห่วยจนหน้ากูจะเป็นโชห่วยอยู่แล้วกูเยอะพอแล้วป่ะแม่ก็ได้ 10,000 ก็ต้องเข้าร้านโชห่วย ครอบครัวมี5คนคุณนึกสภาพนะฮะต้องใช้ 50,000 นะ ลูก3คนอายุ16สมมุตินะแม่งก็ต้องร้านโชห่วย 30,000 พ่อแม่อีก2คน 20,000 ทั้งหมดเป็น 50,000 ภายใน6เดือนกูต้องเข้าร้านโชห่วยกูต้องไปซื้อข้าวสารกูต้องไปอุดหนุนมันอุดหนุนจนไม่รู้จะอุดหนุนยังไง นะครับเงินนะครับไม่ได้แตะสักแอะหนึ่งเพราะเป็นเงินดิจิทัล เงินดิจิทัลเอ้าเฮีย เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้จะเติมน้ำมัน ไปโรงเรียนจะเติมน้ำมันไปทำงานเอาตังไหนอ่ะ เอ้าก็ไม่มีตังไงจะเอาตังไหนอ่ะถูกไหม 50,000คุณต้องขืนใจใช้เข้า ร้านโชห่วยเนี่ย นะครับถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยรัฐก็ริบคืน6 เดือน ผมถามว่าเด็กอายุ16 3 คน 30,000คุณคิดว่าเงินเยอะ มากๆขนาดนี้สำหรับเด็กอายุ16เอาไปทำอะไรวะ เอาไปทำอะไร ซื้อโทรศัพท์ไม่ได้ครับผมซื้อโทรศัพท์ไม่ได้ครับ ผมบอกแล้วไงว่า ถ้าซื้อของออนไลน์เขาห้ามหมดเลยอ่ะเขาให้เข้าแต่ร้านโชห่วย เพราะเขาต้องการให้เม็ดเงินเนี่ยมันหมุน นะครับกระจายอยู่ในพื้นที่ในเขตใกล้ๆบ้านคุณ คุณฟังคำนี้ดีๆแล้วคุณจะถึงบางอ้อ นะครับคุณจะถึงบางอ้อ ให้เม็ดเงินมันหมุนอยู่ตอนแรก4 กิโลใช่ไหม รัศมี4 กิโลใช่ไหม ใช่ไหมรัศมี4 กิโลเพราะต้องการให้เงินหมุนอยู่ในเขตพื้นที่เขตจังหวัดบ้านคุณ แต่คุณดูความคิดของรัฐบาลซึ่งผมไม่ได้เกลียดกับรัฐบาลนะแต่ผมมองว่าความคิดมันพิการมากๆเลยคุณจะให้เงินหมุนอยู่ในพื้นที่ได้ยังไงอ่ะ เงินหมุนอยู่ในพื้นที่นั่นหมายความว่าผมอยู่ใน อำเภออยู่ในหมู่บ้านผมเอาไปอุดหนุนร้านค้าในหมู่บ้านถูกไหม ร้านค้าในหมู่บ้านเงินก็ต้องอยู่ในหมู่บ้านถูกไหม ถูกไหม ผมไปอุดหนุนพ่อค้าพ่อค้าก็ต้องไปซื้อของต่อก็หมุนอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตำบลถูกไหม ถูกไหมครับ ถูกไหมพี่น้องนี่ช้าๆนะ นี่ในกรณีที่ไม่ใช่เป็นร้านโชห่วยของเจ้าสัวนะมันก็หมุนอยู่ในหมู่บ้านมันถูกแล้ว ถ้าอย่างเขาคิดอย่างเงี้ยถูกแล้ว พ่อค้าในหมู่บ้านก็ไปอุดหนุนร้านค้าที่เป็นโวเซลใหญ่ๆในจังหวัดมันก็เงินก็หมุนอยู่ในจังหวัดอันนี้ถูกต้องอันนี้ผมไม่เถียง แต่ถ้าวันนี้ผม 10,000 บาทลูกเมียทั้งหมด 50,000 บาท เอาไปอุดหนุนร้านโชห่วยเจ้าสัวในตำบลในหมู่บ้านซึ่งร้านโชห่วยของเจ้าสัวเนี่ยเวลาเราไปอุดหนุนเนี่ยมันอยู่ในตำบลเราจริง เราไปอุดหนุน 50,000 แต่ 50,000 เนี่ยวิ่งเข้าสู่ กรุงเทพมหานครนะครับ เพราะบริษัทมันอยู่ที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นเงินมันจะไม่หมุนอยู่ในหมู่บ้านแล้วคุณเข้าใจไหมเงินเนี่ยดิจิตอลมันมีขามัน speed มันเร็วมากมันวิ่งไปที่กรุงเทพ เราอุดหนุนแสนล้านนะมันก็วิ่งเข้าไปกรุงเทพแสนล้านมันไม่ได้หมุนอยู่ในตำบล นะเพราะสาขาของเจ้าสัวเนี่ยมันมีทุกพื้นที่ แล้วผมถามว่าเงินมันจะสูบฉีด นะลงในจังหวัดลงในตำบลลงในอำเภอยังไงก่อน เพราะเงินมันไม่ทันสูบฉีดหรอกมันวิ่งเข้าไปในกรุงเทพแล้ว นะครับ มันวิ่งเข้าไปมันขามันเร็ว มันซุปเปอร์ 5G แล้วผมถามว่าเอ้า แล้วเจตนารมณ์เดิมของรัฐบาลคืออะไรต้องการให้ เงินมันหมุนอยู่ในท้องถิ่น อยู่ในตำบลเว้ย คือเจ้าสัว พ่ออะไรนะประชาชนอุดหนุนร้านค้าร้านค้าก็อุดหนุนนะครับร้านค้าด้วยกันในจังหวัดก็เงินก็หมุนเวียนอยู่ในจังหวัดทำให้นะเศรษฐกิจมันสูบฉีดเว้ยถูกไหมมันเป็นการปั๊มหัวใจนะครับให้เศรษฐกิจในท้องถิ่นเนี่ย มันตื่นตัวพูดง่ายๆคือเราพูดให้เห็นภาพชัดเจนมันคืออย่างนั้นแต่นี่มึงปั๊มยังไงก่อน เวลามึงปั๊มแต่ละทีเนี่ยนะครับมี 50,000 เนี่ย5 คนเนี่ยในครอบครัว ไอ้เลือดก้อนเนี้ยโน่นมันไปปั๊มหัวใจที่กรุงเทพโน่น แล้วมันเป็นการปั๊มเศรษฐกิจในท้องถิ่นยังไงก่อน โอเคถ้าวันนี้ถ้าไม่มีพรรคสาขาของร้านโชห่วยของเจ้าสัวผมเห็นด้วย แต่พอมันมีพรรคสาขาของร้านโชห่วยในกรุงเทพ ไอ้เม็ดเงิน 500,000 ล้านมันวิ่งเข้าสู่กรุงเทพมหานครหมดเลยนะครับพี่น้อง แล้ว มันเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลหรือเปล่าเล่า มันก็ไม่ใช่เลยถูกไหมมันผิดแผนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ 10,000 บาทดิจิตอลมันก็เลยไม่สูบฉีดอยู่ในเขตพื้นที่อยู่ใกล้บ้านคุณไงวันนี้คุณอย่าลืมนะครับคุณอยู่กรุงเทพคุณน่ะจะต้องไปใช้เงินหมื่นสมมุติบ้านคุณอยู่เชียงใหม่คุณต้องนั่งรถไปใช้เงินหมื่นที่เชียงใหม่ภายใน6 เดือนให้หมดนะ ไม่ใช่คุณอยู่กรุงเทพแล้วคุณใช้ที่นี่ได้และประเด็นซูเปอร์แอปเผ่าภูมิบอกแล้ว ว่าการใช้เนี่ยต้องเป็น face to face คือคุณน่ะต้องไปสแกนในเชียงใหม่คุณจะมาสแกนที่กรุงเทพไม่ได้ต้องเป็น face to face เท่านั้น เพราะฉะนั้นเงิน 10,000 บาทคุณจะใช้ที่520 บาท30 บาท คุณมีภูมิลำเนาอยู่ที่เชียงใหม่คุณต้องไปสแกนที่เชียงใหม่ ห้ามสแกนที่กรุงเทพนะครับ ต้องเข้าใจนะครับวันนี้100 บาทเนี่ยคุณจะใช้ 10,000 บาทดิจิตอลคุณต้องไปสแกนที่เชียงใหม่สันกำแพงนะฮะ <laughs> คุณเข้าใจไหม แล้วคนบ้าอะไรวะ เสียค่าเครื่องบิน 1,000 2,000 ไปสแกนจ่าย500ซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยแบบที่จุลพันธ์พูดอย่างเงี้ยมึงบ้าไปแล้ว เนี่ยคุณดูความเป็นไปได้ที่ผมพูดอ่ะนี่คือเนื้อแท้จริงๆแล้วพอสื่อถามนะครับเผ่าภูมิต่อเผ่าภูมิบอกว่าตอนนี้ซูเปอร์แอปกำลัง อยู่ในช่วงของปรับปรุงนะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆไอ้ที่พูดมาให้ได้แก้ยังไงก่อน กูอยู่ที่กรุงเทพ ประชากรอยู่ในกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดเกือบ 100% แล้วเวลาสแกนจ่าย500ต้อง face to face เท่านั้นนะครับต้องสแกน คุณต้องไปยืนต่อหน้า เจ้าของร้านโชห่วยเลย นะที่เซเว่น นะหรือที่ไหนก็ได้ที่เป็นร้านโชห่วยคุณต้องไปยืนต่อหน้าเขาและสแกนตรงนั้นเท่านั้นนะคุณถึงจะจ่ายเงินหมื่นได้อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ของ 10,000 บาทดิจิตอลนะครับ แล้วคนบ้าที่ไหนอะภายใน3 เดือนกูเสียค่าเครื่องบินไม่คุ้มมากกว่าหมื่นอีกมากกว่า 10,000 บาทที่จะเพื่อไปใช้สิทธิ์สุดท้ายถ้าไม่ใช้สิทธิ์คือไงก่อนคืนคลัง เหมือนกับบังคับให้ประชาชนต้องไปใช้